สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่างนิกนะครับผมกับช่าง
ช่างฝนค่ะ
แหม วันนี้เรามากินอะไรช่างฝน
วันนี้เรามีน้ำพริกปลาทู
อ่ายื่นเนื้อยื่นเนื้อขึ้นมา
น้ำเนื้อน้ำเนื้อ
นี่ครับน้ำพริกปลาทูนะครับตำเองเนาะ
แล้วก็ ตำเอง แล้วก็
ไข่เจียวนะครับ มีลูกชิ้นด้วยสองลูก
ก็แถม
ผักลวกแล้วก็ผักสดเนาะไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ
ใช่ไป กิน
นี่แอบแอบลูกค้ามากินนะเนี่ย เปล่าหิว
เริ่มเลย น้ำพริกนี่ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนัว
อืม อืม
ๆอืมน้ำมันหอย ติดมือ
อือหือมะเขือ
อืมเงอ ผักตำลึงเนี่ยของแท้
อืม อันนี้เขาเรียกบวบ ไหม
ปล่อยใช้ สาลี่
หาที่เล็ก
บลู
ถ้าภาคอีสานเขาเรียก อะไรทุกอย่างเนี่ยบวบเล็กแล้วกัน ง่ายเลย อืม อืม
ผักตำลึงอร่อยมากเลยยอดแบบใหญ่มากเลยอะ
อืม
ใบมันโคตรใหญ่อะ สามพันปีกับผักอะ อืมอืม อืม
จริง เป็นเมนูที่ชอบ พวกผักเนาะ
ใช่
กินทุกวันยังได้เลย พริกปลาทูอืม อืม
ยำพำตังกับประกาศ เกือบตาย ติดคอ วันนี้ช่างเฟรมเรา ติดธุระ ไม่สามารถมาร่วม
ภารกิจได้
ใช่ เขาต้องใช่ เอา กวาง เนี่ย มะเขือต้ม
อืม
อร่อยมาก
เนาะ
ค่ะ
ไข่เจียว
แต่มะเขือดิบไม่ค่อยกินนะ
เจียวยากนิดนึง
เคี้ยวยาก บางทีไปเจอมันแก่ไง อืม จวนความแซ่บอะ
ตำลึงอ่ะ
เอาการบางเลยดูลูกเพ่
อืม
แล้วก็ติดคอกันเหรอ
เขาบอกต้องพันก่อน
ใช่
ส่วนเราไม่ต้องพันครับ
แต่จริงอยากกินผักนั่นนะผักตำลึง
ผักอะไร
ชะอมแต่ว่ามันมันเหม็น
อืม กินได้อะ
ทำงานแล้วมันเหม็น
บ้วนปากเอา
มันอยู่ในลำไส้
อืม มะเขือคือแบบ
อร่อยอร่อย
ละมุนในปาก
ก็เลยตักผักเยอะมากเลยว่ะ ทำไงจะกินเหลือวะเนี่ยหลาย
<laughs> วันนี้อากาศเย็นเนาะ
หนาวใช่ค่ะ
ทั้งฝนเนาะ
วันนี้หนาว ใส่เสื้อต้องตัวซ้ำตัว
คิดว่าจะหมดหนาวแล้วนะ มีหนาวอยู่
ก็หนาวหนาวประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ทิ้งทวนสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ
ใช่
อืม อืม
จะไปนั่งกลางทุ่งนาเลยนะ
อืม เดี๋ยวเราไปกินทุ่งนาเนาะ
เห็นแม่ เห็นแม่ชวนไปบ้านไม่ใช่เหรอแม่ยังหวนอะ
อืม
อืมชวนไปบ้าง
ไปไหมเนาะ
ไม่ไปดีกว่า
ไปเถอะ เขาอยากให้ไป
เว้ย <laughs> มีค่าตัวหรือเปล่า
ไม่เลยแล้วเรื่องเขาอยากกินอะไร
อยากกินข้าวเดียว <laughs> ปกติก็เลี้ยงอยู่แล้ว
อืม
<laughs> มันพิเศษกว่าตรงไหนวะเนี่ย
นี่บรรยากาศไงไปกินข้าวกันทุ่งนา อืม อืม
อืม คนมีวาสนา ตำลึงยาวใช่
อืม
ทีนี้มึงเอารากมาพร้อมอ่ะ
ใหญ่
มันมีความสุขว่าเนี่ยผักเราน้อยไปมั้ยน่ะ
อืม
แสงมันลงหัวพอดี
อืม
แสงมันเข้าหน้า อืมไข่ผัดหน่อไม้ส้ม ขอจักจานหนึ่งเฮ้ยกำลังกินข้าวพอดีเลย
มาเลย
อืม
แต่พี่ก็บอกเอาไหมล่ะ
<laughs> บาย จะเหลือเหรอ อืมก็ ไอ้ไปมกก็แซ่บมั้ยเนี่ย ต้มก็แซ่บมกก็แซ่บ
เนาะ อากาศก็ดีนะชอบอยู่อากาศหนาวอ่ะ
อ๋อ ถ้าภาษากลางเขาจะบอกว่าเอาเอาไปย่าง นะ ไฟสารภาษามันอื่นก็เอาไปมกมกเตาไฟ
อืม
แล้วว่าเธอกินแค่นั้นเธอก็จะอิ่มแล้วแหละแล้วว่านะ
ว่าอยู่อะ กินผักเพื่อไงเนาะ
ใช่ มันอิ่มเพราะเรากินผัก
อืม ระบบขับถ่ายดีมากเลยนะคนไหนไม่ชอบกินผัก
ต้องกิน
ผมมากินไม่ได้ทุกอย่างหรอกแต่ก็ กินผักพื้นๆน่ะได้อะ
แต่ว่าชอบกิน
บางอย่างก็มากิน อืม
แบบ บ่แมว
กินอยู่ข้างบ้านเขาหมาก็เห่า เจ้าถิ่นก็เห่า อร่อยเนาะ
ทักทายทักทาย มากิน
อืม เสียงเคี่ยวผัก
ใช่
กรุบกรับกรุบกรับกันเลย เมื่อไหร่เราจะเข้าโปรแกรมการออกกำลังกายวะ
มันหนาหนาว
เนาะ
ตื่นยังไม่อยากตื่นเลย
อืม
หนาวอยู่
เพื่ออาทิตย์หน้ากันเนาะ
มืดหนาวก่อน
ไหนเหมือนอาทิตย์หน้า
เขารู้ว่าสารคามหนาวทั้งปี พอดีอ้วน
ชอบมากินเนื้อย่างอย่างไวเนาะแต่งตัวเลย
อย่างไว้
ชอบมาออกกำลังกายอ่ะเอา
เอาหนาวพอชวนมากินเนื้อย่างลูกอาบน้ำอย่างไว
แล้วเหนื่อย
กินอย่างไร แล้วพอไปดอกว่ะ
แต่อย่าให้ไปนะถ้าไปยาวเลยนะเนาะ
ใช่
ถ้าไปก็จะไปอีกเนาะ อืม
กลับมืด จะกินกลับหนึ่ง
อืม
แซ่บ
อืม ผักต้ม
เอาแต่ว่าถ้าไปนั่งไปนั่งกินอยู่สวนต้อง ต้องนี่ปะต้องมีเวลาจริง
เขื่อนนะ
สวนสวน
อ๋อใช่
เพราะว่าตอนนั้นเราไปกับลูกค้าเขา
อืม
วิ่ง จับจับใหม่
มันหิว ของบำรุงพลัง
ใช่
อืม เฮ้ยปลาทู อืม อืมติดมา
แม่มันนั่งกินตั้งนานเขาบอกไปทางไหนเลย
ครับหนอม
เขาบอกไปไหนมาไหนเลยเว้ย ยังอยู่คือเก่าไปเลย
ปล่อยไว้ กลับมาจะนั่งพักเลย หลับ มาเรียกเอา
เพลินเพลิน
เดี๋ยวลูกค้ายืดอย่าง จะทำแล้วทีนี้ เดี๋ยวดูว่าเป็นตาถ่ายคลิปป่ะเนาะถ้าถ่ายคลิปก็ถ่ายอย่างเนาะ ห่างหายมากเลยตอนนี้ ยอดวิวแม่ง ยักเลย
เนี่ย
อืม คลิปนึงเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์ลงไง
ค่ะ เหมือนไอเดียช่วงนี้บ่ค่อยบังเกิด
มันเป็นช่อง ทำผมด้วยแหละส่วน แล้วอย่างอื่นลงไม่ค่อยขึ้นเจ็บ
เนาะ
อืม
ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นเนื้อ
ข้าวเหนียวกินบ่เบิดบ่ได้ทิ้งเด้อเอาไปกินตอนเที่ยง
อืม
อย่าว่ากัน
ตอนนี้ช่างฝนกินข้าวน้อย
ตักมาอย่างหลายเนาะเฮ้ย
บะบับ
เอาละกันนะ เธอไม่อิ่มเหรอ
พอดี อืม อิ่มกำลังดีอ่ะ
เรากำลังอิ่ม
ขอโทษทีครับผม
ไม่ใช่นิสัย
ขออนุญาต อืม ลูกปลาทู
เราไม่ได้รีบกันใช่ไหม
ขอให้ผัก
มีเวลา
อืม
พอ เอาแบบ
น้ำ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุทางรถ มอเตอร์ไซค์ ทางกันไกลเกินจนถึงทุกวันนะ
กูเกือบสำลักแล้วเมื่อกี้นี่ ต้องพูดสำลักเกือบว่าเอาดีป่าวะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เกือบพุ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ยขึ้นจมูกแท้
ไม่ใช่ทางรถยนต์มอเตอร์ไซค์
โอเคครับตอนนี้ก็ช่างนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับช่างฝนยังไงก็อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าช่างนี้กับช่างฝนมาหาอะไรกินอร่อยๆให้พี่น้องดูกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับผมลูกค้ามาตามแล้วจะไปตัดผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ